เฮ้ย ขี้เกียจแต่อยากรวยอ่ะ วันนี้โค้ชวันมี 5 วิธีในการสร้างพอร์ตแบบอัตโนมัติหรอ please บอกหน่อยนะ ทำเงินล้านได้ใน 10 ปีแม้ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ Oh my god ทำยังไงคะ บอกหน่อย บอกหน่อย 1. ลงทุนฝากกองทุนรวม DCA ค่ะ
มันคืออะไรเหรอคะโค้ช
วิธีการก็คือตั้งหักอัตโนมัติทุกเดือนเข้ากองทุนหุ้นทั่วโลกไปเลย 2. ใช้ Robot Advisor
Robot คืออะไรคะ
ให้ AI จัดตามความเสี่ยงที่รับได้
ต่อต่อต่อ
3. ลงทุนใน ETF เลือก ETF ติดตาม S&P 500
ติดตามอะไรนะคะ
4. ใช้บริการ Copy Trade เลือก Copy นักลงทุนเก่งๆ ให้ทำงานแทน
ก๊อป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 อะไรนะคะ
5. ลงทุนพันธบัตรผ่านแอป
มีแอปด้วยเหรอตอนเนี้ย
ซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ได้ผลตอบแทนแน่นอน
น่าสนใจ
ถ้าทำตาม 5 ข้อที่ว่ามานี้ รับรองงอกเงยแบบขี้เกียจได้เลยค่ะ <laughs> สบายแล้วคราวนี้ <laughs> แล้วคุณล่ะจะเลือกแบบไหนลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ส่วนเขาเลือกทั้ง 5 เลยจ้า มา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 ทุกคน ไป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 กันไปละไป ฝากกดหัวใจกดติดตามช่องวันแม่บ้านพาเทรดด้วยนะคะ